เพราะว่าเธอผู้เดียว ที่ทำให้ใจเปลี่ยนไป ทุกสุขและเสียใจง่ายได้เพราะเธอ เพราะว่าเธอผู้เดียว ที่บังเอิญเข้ามาให้ฉันเจอ ให้ฉันต้องเพ้อรักเธอฝ่ายเดียว รักคนอื่นไม่เป็น รักเป็นแค่เพียงแต่เธอ คนอื่นมาให้เจอไม่เคยสน
คุณลูกค้าเป็นผู้โชคดี
ใจ
ได้รับรางวัลสามารถนำใบเสร็จมารับได้ที่ห้างนะคะ
เหมือนว่าใจฉันเอ
รางวัลเป็นอะไรครับ
งถูกสาปไว้ไม่ให้ไปรักใคร ต้องหลงต้องรักเธอไปอย่างนี้ ตกหลุมรักเพียงแต่เธอซ้ำๆแต่เธอซ้ำๆจะทำยังไง
แทนไทยเดลิเวอรี่ส่งขนมมาแล้วจ้า
พ่อค้าจอดก่อน ไหน วันนี้มีอะไรขายบ้าง เอามาดูซิ
มีเยอะเลยครับ อันนี้กินแล้วสวยดีต่อสมองด้วย
อืม จริงดิ แต่ว่า พี่ขอแค่สวยอย่างเดียวได้ปะสมองไม่ต้อง งั้นเอาสองห่อเลย อ่ะ แหม หัวการค้าจริงนะเราเนี่ย เอาเงินไปทำอะไร
จะเอาไปซื้อจากครับ แม่จ๋าจะได้นั่งเย็บผ้าอยู่กับบ้าน ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาครับ
อืมเก่งจังเลย
พ่อค้าคนนี้กตัญญูจริงๆเลยอะ แบบนี้ต้องช่วยอุดหนุนเหมาทั้งตะกร้าเลย
ลูกน้อง เดี๋ยวแม่จ๋าเห็นรีบไปหลบกันก่อนครับเร็วๆเร็วทางนี้ทางนี้
ใครวะ
ผู้จัดการอย่าบอกคุณปิ่นนะคะว่าเจอปลา
ไอ้เรื่องเงินที่เธอขโมยไปน่ะ มันเป็นเงินส่วนตัวของไทยเขา แล้วเขาก็จำอะไรไม่ได้แล้ว ถือว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลย คุณปิ่นเอาเรื่องเธอไม่ได้
ไม่ว่าใครจะลืมเรื่องนี้ แต่ปลาไม่มีวันลืมค่ะ มันเป็นตราบาปในใจของปลาที่มันลบไม่ได้
แต่เธออาจจะกลับไปหาไทยได้นะ เพราะว่าเธอเองก็เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย เคยแต่งงานอยู่กินกันมาก่อน
ผู้จัดการต้องการแบบนั้นเหรอคะ เอาเบอร์คุณปิ่นมาสิคะ ปาจะโทรให้